สวัสดีครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้พามาหาอยู่หากินครับพี่น้อง เนี่ย ห่างหายไปโดนเรื่องหาอยู่หากิน เห็นบ่พี่น้อง ปลาซิว ปลาซิวเต็มเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมสิพามากางมองไล่ปลาซิวจักหน่อยมื้อนี้ เบิ่งนะครับ น้ำมันหน่อยเนาะ น้ำมันใกล้จะแห้งแล้ว ปลาซิวเพียบเลยครับ เอา เดี๋ยวกางมองแล้วเฮาจั่งจะไล่เนาะครับ นี่ผมก็กางเสร็จแล้วล่ะครับ กางเสร็จแล้ว พู้น กางยาวไปพู้น สองปาก โอ้ ติดแซวเลยครับพี่น้อง ขนาดยังบ่ทันได้ไล่เด้นี่ กางซื่อๆ บู๊ย เบิ่งเดี๋ยวสิยกให้ขึ้นเบิ่งเนาะ พู้น เปิด ปลาซิว โอ้ มีแต่โตงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ได้ก้อยแท้ละ ได้ก้อยแท้ๆมื้อนี้ เบิ่งเนี่ย โอ้ ติดขาวจันผานเลย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตายตาย ได้หมกได้ก้อยแท้ มองสองปาก กางยาวไปนู้นครับ เอา เดี๋ยวจะไล่จักหน่อยเนาะ ไล่มันไปเข้ามองครับ อยู่นำตะฝั่ง โอ้ ปลาซิวหลาย โอ้ เดี๋ยวไล่เสร็จแล้วผมจะเอาขึ้นให้เบิ่งเนาะ ว่าแต่ละปากนี่สิส่ำใดครับ หาเล่นน้ำไล่ปลาไปเฮา วันหยุดครับ มันฮ้อน มันฮ้อน ก็พอได้กับข้าวนำนี่แหละครับ หาอยู่หากิน ฝีมือเรื่องหากินนี่สุดยอดอยู่แล้วครับ นี่ ขาวมองเฮา ผมว่านี่สุดยอดเลยเด้นี่ คุณน่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ ยกสูงหลายมันหลุด มันหลุดง่ายคือกันตัวนี้ ยาวไปนู่น โอ้ หมานหมานหมานละที่นี่ นี่เดี๋ยวผมจะให้แฟนปลดขาวทั้งบุญครับ แล้วผมก็สิสาวมา บ่ต้องไปเก็บยาก ปลดเลย ปลดแค่นี้เด้อ เนี่ย เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักคัก เออ ของใหม่อยู่เนาะ <coughs> เบิ่งเนี่ย ปื๊ด สาวมาเลยครับ <laughs> โอ้ ติดคัก ติดแน่พี่น้อง เดี๋ยวมันยังยกขึ้นบ่ได้ ตอนนี้มันยกบ่ได้เพราะว่ามันสิหลุด เดี๋ยวผมสามารถจะยกขึ้นทีเดียว ขาวจันทร์พานเลยละ โอ้ ขนาดอันนี้ มองอันนี้มันขาดหลายเลยนี่ครับ มองปากนี่ มันจะขาดแน่ โอ้ย สุดยอดเลยครับ พี่น้องเอ้ย <coughs> ใครอยากได้มาเที่ยวมาหาเนี่ย มาหมก มาก้อยนี่ มาได้เลยครับ พาหากิน ก้อยใส่ม่วงเนาะ ของแซ่บเลยล่ะ ก้อยปลาซิวใส่ม่วงนี่ครับ อุ้ย คักขนาดบ่ที่นี่ โอ้โอ้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง ขาวจันทร์พานเลย เออ <coughs> มีแต่ตัวงามเลยครับ เอ้า หลุดก็มี เดี๋ยวจะเอาไปสลัดเทิงโคกดีกว่า มันสิหลุดเบิดละ นี่ครับ อุ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตาย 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 โอ้ ตัวงามเนาะ นี่แหละจะเอาไปหมก เอา เดี๋ยวผมจะให้แฟนสลัดก่อน สลัดลง นี่แหละ <coughs> สลัดเฮาจะเก็บเอา มันหลุดง่ายครับ โอ้ กระเด็นออกมาพี่ ปลาซิวนี่กำลังไข่เด้นี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย คักบ่ เบิ่งนี่ผมสลัดออกแล้วครับ โอ้ย ปลาซิว มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ปลาซิวงามนี่ ก็เดี๋ยวให้แฟนผมเก็บแล้วกัน ทอสลัดมันกระเด็นกระดอน ก็เดี๋ยวจะมากางอีกสักเทื่อหนึ่งครับนี่ สลัดเสร็จแล้วเอามากางใส่ตรงนี้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกางนี่ไปหั่นอีกปากหนึ่งครับ กางง่ายเลยแหละครับ มันบ่ค่อยมีไม้ เอา ไล่ไปเลย โอ้ ขาวมันหลุด <coughs> ติดแล้วครับ โอ้ย ติดแซวเลยทีนี้ เอ้า ติดแซวเลย โอ้ ติดคักเลยนู่นหลิงเลย
อันนี้ยังหลายอยู่ทั้งที
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่ากางลงติดแซวเลยครับ เบิ่งว่ากางลงพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิด เอา จะยกให้เบิ่ง พุ้นน่ะ ยกสูงหลายมันบ่ได้ครับ เพราะว่ามันหลุด พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาวดุบดับดุบดับเลย เดี๋ยวไล่ตีน้ำสักหน่อยหนึ่ง จะได้เรื่องเลยละ นี่อีกปากหนึ่งครับ กางไว้ทางนี้ กางพร้อมกันกับหลังแรก โอ้ ขาวดีดดึงดังดึงดังเลย เดี๋ยวผมจะไปปลดก่อนเนาะ ไปปลดทางพุ้นก่อน แล้วก็จะสาวดึงมาทางนี้เลย โอ้ หลังนี้คักเลยพี่น้องเอ้ย คือกันเลยล่ะ พุ้นนะ อุ้ย คักขนาดเลย คักขนาดเลยครับ โอ้ เอาละ สาวมาแล้ว โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปเทิงๆดีกว่าครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเทิง นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปากนี่แฮงคักเลย พุ้นนะ โอ้ ปากนี่แฮงคักเลยพี่น้อง โอ้ เบิ่ง โอ้ เอา เอา หนักตึงเลยท่อปากนี่ ป๊าด เต็มมองเลยครับ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาไปปลดบ้านแล้วครับนี่ มันสิค่ำแล้ว
ของชมพูเนาะ
ตะเว็นสิตกดินแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปปลดอยู่บ้านแล้วกัน พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย ตามสิก้อย ไอ้ปากเดียวหั้นก็เหลือแหล่แล้วครับ ปากนี่แฮงถืกหลายอีก โอ้ เอา สลัดไปก่อนนำก็ได้ เอา กลัวทีนี้สิไปอีก กูอีกหลังหนึ่ง นู่น ส่วนหลังแรก หลังแรกที่สลัดแล้วก็เลยเอาไปใส่ไว้ครับ ใส่ไว้ ก็ติดเต็มแล้ว ที่ยกให้เบิ่งว่าหั่น โอ้ คักคัก เบิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่ ขนาดไอ้เนี่ย ไอ้หลังแรก หลังแรกที่ว่าปลดแล้วเนาะ สุดยอดอะ มื้อนี้หาอยู่หากินมันหมานครับ เอา ก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม สำหรับเอฟซีแฟนคลับอยากมาเที่ยวมาหาก็มาได้เด้อครับ สิพาหาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮานี่แหละ จั่งใดก็ขอบคุณคือเก่าละครับที่รับชม ขอจบคลิปแค่นี้ละครับผม เอา จากด้วยปลาซิวมันหมานงามๆ โอ้ย